นี่คือเดี๋ยวนี่คือแบบว่าไม่ได้เจอกันนานอินอีกแต่เขา
เออ
อย่านะ เดี๋ยว
มีการป้องกันตัว
ยังไง
เออ
เอาใหม่
อ๋อต้องรักด้วยจะแบบเฮ้ยพี่บาส
5 4 3 2 เอาใหม่ คือ
เอาใหม่
รักกันมานานแบบคบกันมา7
อ๋อ
ปีจะแต่งงานอยู่แล้วใช่ไหม
เอ้ยไม่ไงกันแบบเฮ้ยพี่บาสหนูมีแฟนใหม่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
คือหนูดีใจมากเลยที่พี่หายไป3 ปีเนี่ยเปิดโอกาสให้หนูได้เจอคนใหม่ๆเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
ความรักโอ้ยอย่าพูดถึง
ทำไมอ่ะ
เอามาคุยกันหน่อยดีกว่าเรื่องความรัก
นะฮะ
นอนคุยเลยไหมคะพี่
ได้
ได้ครับ
ยอ
โอเคได้
สบายมากหาหมอนข้างมาด้วยเนี่ย อ่ะยังไงนะ
ค่ะ
ยังไงนะรู้สึกเป็นกันเองขึ้นไหมอบอุ่นขึ้นไหม
มากมากค่ะ
ได้ครับผม
สบายสบายอ่ะ
ได้ครับผม
ค่ะ
ความรักเป็นไงบ้างฮะ
เอาผ้าห่มเลยไหมคะ
ดีครับดีครับพูดถึงมันก็ได้อยู่นะฮะ
เอาผ้าห่มมาผ้าห่มมา น้องขออะไรพี่จัดให้หมดอ่ะคือแบบให้น้องสบายใจและให้น้องอยู่กับพี่แบบสบายๆแบบนี้ตลอดไปอ่ะ
โอเคนะครับผม ได้ฮะ เดี๋ยวพี่อยู่
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
โอ้ย ยังไงนะยังไงเรื่องความรักทำไมไม่อยากพูด
ค่ะ ความรักอ๋อไม่ได้ไม่อยากพูดก็พูดได้ก็ส่วนมากอย่างที่บอกว่าเจอแต่ผู้ชายเจ้าชู้
อยากเห็นขาผู้ชายเจ้าชู้
นะฮะ
ค่ะ
ผู้ชายเจ้าชู้เป็นยังไงครับส่วนใหญ่หน้าตาเป็นยังไง เนี่ย
หล่อเทพ
หล่อเทพอย่าง
อืม
ประมาณนี้
นี้แสดงว่า พวกเรานี่ไม่เจ้าชู้เลยคบได้
คบได้นะหรือให้คบเอ้ย
ถ้ามาอย่างถ้าคือหล่อเทพที่ความรู้สึกนี้คือเคยเจอผู้ชายหล่อๆมา
คือส่วนมากใช่เป็นคนที่แบบยอมรับจริงว่าเป็นคนสเปคสูง
อ่า
สูงนิดนึง
ต้องหล่อ
ต้องหล่อต้องสูง ต้องดูดี
แล้วได้ดูตัวเองในกระจกบ้างไหม
เฮ้ยไอ้บ้า
เอ้ย
บ้าแล้วก็
อย่างที่บอกว่าเป็นคนแพ้คนดูแลดีแล้วก็เป็นคนแพ้ที่เรียกว่าคนใส่ใจแล้วเหมือนกับว่าอย่างที่บอกระยะเวลามันนานคือทำให้รู้จักกันแล้วอีกอย่างเป็นคนแพ้ผู้ชายเจ้าชู้แล้วก็ปากหวาน
อ๋อ
คือถ้าใครใส่ใจคุณคุณจะแบบเริ่มหลงรัก
ใช่ทุกคน
เดี๋ยวผมเริ่มแตกปลายนะ
อุ้ยจริงเหรอคะพี่รัก
เอากรรไกรมาตัด
ไอ้นี่นี่ตลอดเลยไม่ได้เลย
อะไร อะไร
เดี๋ยวให้ไอเขาเปลี่ยนชุดนิดนึงเขาเตรียมชุดมาวันนี้
ค่ะ
จริงเหรอครับ
สมมุติว่า
ครับผมเอาใหม่
อ่ะ
เอาขาลงใหม่เมื่อกี้อ่ะไขว้ใหม่
ค่ะ
ค่อยใหม่ค่อยใหม่
ค่อย
ไอ้นี่เพื่อสนองตัณหาตัวเองทั้งนั้น
อยากให้คุณผู้ชมเขาได้ดู
อ๋อ
อืม
นะฮะ
แหม
มาถึง topic เราบ้างดีกว่า
สม มติว่ามีผู้ชายสองคนในโลก
ค่ะ
ฮะ
นะ
ค่ะ
คนแรกเนี่ยเป็นพวกแบบผู้ชายแบบดีแสนดีเป็นพ่อบ้านคือคุณออกไปทำงานนอกบ้าน
ฮะ
อืม
<coughs> เขาเนี่ยคอยไปรับส่งลูกทำกับข้าวให้
อืม
ครับ
คุณไปสปาจัดสวน
อ่ะ อืม
คนดีเลยไม่นอกใจกับอีกคนนึงคือแบบ
ฮะ
เป็นวัยรุ่นอยู่
เด็กแว้น
แมงดามาเลยเกาะคุณกินคุณรวยผมเกาะกิ่นแต่ผม
ใช
อืม
เนี่ยทำให้คุณรู้สึกดีตลอดเวลาปากหวาน
ลิ้นเก่ง
ลิ้นดี
นะฮะ
คุณจะเลือกผู้ชายแบบไหน
ใช่
เดี๋ยวให้พ่อบ้านขายสโลแกนตัวเองก่อนดีกว่า
อ่ะ
นะฮะ หน้าตาไม่ดีจะออกทีวีบ่อยครับผม
เออ
ไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวป่ะ
นะฮะก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวครับผม เวลาอยู่กับใครก็รักแค่ทีละคนเท่านั้นครับผมนะฮะแล้วก็รักเด็ก
อืม
ค่ะ
ยิ่งอายุ23เนี่ยยิ่งรักยิ่งแบบ
อยู่กับใครรักทีละคนคือถ้าเกิดอยู่กับหนูก็รักหนูถ้าเกิด
อืม
ก็เหมือนหนู
ไปอีก
อืม
แหละเหมือน
คนก็รัก
อืมเหมือนกันอะหนูเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นอะ
หนูแหละ เหมือนหนูเลยเหมือนหนูเลยมีแฟน8คนแล้วคนที่ไม่ใช่แฟนก็
เออ เออได้ได้จิ้นกันได้
ได้อะไรเงี้ย จิ้นกันได้อยู่ที่เราแบบมันคลิกกันหรือเปล่าคลิกกันหรือเปล่าชอบใช้เมาส์อ่ะ
สแคตกันได้ อ่ะ อ่า
คลิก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 อะไรอย่างเงี้ย
กริ๊กกริ๊ก
อะไรนะฮะ
เอออ่ะ แบบนี้ก็คือรักทีละคน
อืม
ใช่
ส่วนเราเนี่ยนะครับเราก็พูดมาหลายทีแล้วเราเป็นผู้ชายแมงดานะฮะก็คือถ้าอยากกัดก้อนเกลือกินเนี่ยมองบางทันนี้
ฮะ ใช่
เออแต่ว่ามีสุขร่วมสุขมีทุกข์พี่รับไว้เองแต่เพียงผู้เดียว
น่านะอยู่กับพี่
โอเคไหม
อืม
เอางี้มีทุกอย่างครับไม่มีอย่างเดียวครับ
เออ สตางค์ครับ
ไม่มีจะเด็ก
เออ
หากิน
คือถ้าเรามีความสุขเนี่ยเราสุขด้วยกันแต่เกิดมีความทุกข์เนี่ยเรารับเองแต่เพียงผู้เดียว
อืม
แล้วเราขอบอกได้เลยเธอเนี่ยเรียนช่างมาแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวไปมาไอ้นี่จะดูดีกว่าคน
<laughs> ผมเป็นแมงดาไงเข้าใจปะ
อะไร เขา บอกให้คุณเป็นแมงดาให้ชั่ว
ผมเป็นแมงดาไง
ให้ชั่วให้ชอด
ไม่เขาบอกว่าเป็นนี่คือเป็นคนปากหวาน
เออ
ปากหวาน
เออแมงดา
เป็นคนเอาใจเก่ง
เออ
นะฮะ เคยเจอผู้ชาย
เด็กๆเรียนช่างมาแน่นอน
ทำไมคะ
ใช่ไหมช่างน่ารักสักขนาดนี้ ขอตังค์หน่อยสิมาม่า ขอตังค์หน่อยได้ไหม
นะฮะเอา